คำเตือน รายการนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงและความสนุก อาจมีถ้อยคำและวาจาที่ไม่สุภาพ ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ก่อนอื่นเลยวันนี้ก็มีเกมนะ ชื่อเกมอะไรนะ
ใครที่รักโทรกลับที
จดเบอร์นี้ไว้ก่อนเร็วแล้วเดี๋ยวค่อยโทรกลับหาพี่นะ087 เร็วเร็วเร็วหนูมีเวลากำหนดเหลือ15
กวนสมาธิไว้
วิเร็วหนู
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโคตรแป๊ะเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทางนู้นไอ้สัส
อ๋อทางนู้นเหรอ
และนี่คือรายการ GREAN ALL DAY พบกับพวกเราอีกแล้วนะครับผม
ได้ครับผม เดี๋ยว ช่วงนี้ได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้คนเป็นหมาเยอะแล้วเรามีเกมอะไรอยาก
เฮ้ยเรียกหมามันหยาบไปเรียกไอโบ้ดีกว่า
โอ้ยโบ
ไอ้โบ แล้วเราจะเล่นกันตรงนี้เลยเหรอ
แต่เจ้าตรงนี้เหรอ
เอาจริงปะกูรู้สึกกูเสียเปรียบมากเลย
ทำไมวะ
แสงแม่งอยู่นี่
มันจ้าซะเหลือเกิน แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา
กูหันเข้าพวกมึง
พวกเราฉลาดไงไอ้เหี้ยเบี่ยงเบี่ยงให้
กล้องอยู่ฝั่งนี้
ช่วงนี้รู้สึกแบบตัวเองเป็นไอโบอ่ะก็เลยแบบเราก็เลยแบบ
โบ
เฮ้ยมึงพูด
ใครที่แพ้
ติดขัดวะ พูดติดขัดวะไอ้เหี้ย
โอ้ ย มึงเพื่อนไอ้สัตว์เพื่อน มึงยังไง
ไม่พูดเลยพูดเลย
ก่อนอื่นเลยวันนี้ก็มีเกมนะชื่อเกมอะไรนะ
ใครที่รักโทรกลับที ตัวอย่างก็คือกูไก่ลิฟเนี่ยจะโทรไปหาน้องคนหนึ่งถ้าสมมุติว่ากูไก่ลิฟอะโทรไปแล้วน้องคนนั้นอะโทรกลับมาหาใครก่อนคนนั้นชนะไปเลย
โอ้ยไม่เอางี้มึงก็แพ้กูดิโอ้ยยังไงก็เดี๋ยวเราจะมูฟกันไปก่อนนะครับเพราะเล่นเกมตรงนี้ไม่ไหวแน่แต่ก็ไปฟังกติกาก่อนเลยครับ
ไป
กติกาของเกมใครที่รักโทรกลับทีผู้เข้าแข่งขันต้องโทรไปหาเพื่อนคนสนิทเพื่อบอกเบอร์กลางของรายการเพื่อนหรือคนสนิทของใครที่โทรกลับมาเป็นสายที่1และสายที่3ก็ต้องโดนลงโทษโดยการกินอาหารหมา
เฮ้ยแล้วคนโดนลงโทษนี่ทำอะไรวะ
เห็นกันอยู่แล้วนี่ไงอะไรอะไรขาดอะไรข้าวหมา
นี่ไง
กูบอกเลยว่าวันนี้กูไม่โดนแน่นอน
อีกแล้วกูไม่โดนแน่นอนวลีเด็ด อ่ะมาตอนนี้เราก็รับฟังกติกากันเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าใครจะเป็นคนโทรไปหาเพื่อนคนแรก
ไล่อย่างนี้เลยจากซ้ายไปขวาอย่างนี้เลย
จากซ้ายไปขวาก็มึงคนแรกไง
ใช่
ใช่ก็ซ้ายไปขวามึงพูดเองจากซ้ายไปขวา
ออกซ้ายคนดู
ซ้ายคนดูโทรไปเลยคนแรก
ไปโทรไปไม่ต้องเก่งไป
อย่าลืมมีเวลา 30 วิในการโทรไปหาเขาหลังจากเขารับสายนะ
พูดอะไรก็ได้อะ
ก็บอกเขาไงบอกให้เขาโทรมาพูดอะไรก็ได้แต่เขายังไงเขาต้องโทรมาเบอร์นี้ให้ได้
นานจังวะมีกี่คนเนี่ย
มีคนเดียว
อย่างนั้นก็ได้
เอา
เปล่ารับเปล่า
ไม่รับก็หาคนนะครับ เราเด็กเยอะนี่
โอ้โห อย่าให้กูเผามึงบ้างนะ
เนี่ยมึง
รีบนะรีบนะ
ตอนเนี้ยช่วยโทรกลับมาจดเบอร์หน่อย
10 วิผ่านไป
087เร็วหน่อยเร็วนิดเร็วเร็วนิดมันเวลาไม่พอ
10 9 8
โทรมานะ
7 6 5 โอเค
แต่มันมีแต่ผู้หญิงมา
ใจกูแป้วเลยเนี่ย
นะ
ฮัลโหลเบสทำอะไรอยู่ว่างก็เบสมึงจดเบอร์นี้ก่อนเดี๋ยวกูจะบอกเลขไง
กูว่าเวลาไม่พอเนี่ยอธิบายได้ช้ามาก
8 7
10 7
7 2 1 7
5 4 3
โทรกลับมาด้วยนะประมาณ5 นาทีอ่ะเดี๋ยวโทรกลับมา
หมดเวลาหมดเวลา
โอ้ยไม่โทร
ฮะ
โอ้ยไม่โทรนอนต่อ
กูพอจะรู้แล้วว่าใครเกม
ไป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 ต่อ
โทรศัพท์
ฮัลโหลหนู
เดี๋ยว
จดเบอร์นี้ไว้ก่อนเร็วแล้วเดี๋ยวค่อยโทรกลับหาพี่นะ
กี่วิแล้วนะ
087
เพื่อสมาธิไว้
เร็วเร็วเร็วหนูมีเวลากำหนดเลย15 วิเร็วหนู
เฮ้ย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 
9เลข9เลข
7 2 1 7
เลข9เลข9
7
7 2 1 7
ตึงตึงตึง
โอเคนะอย่านานไปนะ
2 1 หมดแล้ว
ค่ะ เขาเรียกว่าคนอยู่เป็น
จริงๆรู้สึกว่าเริ่มคนแรกก็มีข้อดีแต่เริ่มคนสุดท้ายเนี่ยโดนข่วนแน่
แป๊บนึงนะเพื่อนใช้เบอร์ไหนวะ
เขาจดเบอร์กูถูกไหมวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮียโคตรแป๊ะเลยโอ้โหอะไรเนี่ยที่ไหน
ฮัลโหลตามที่สามนะมึงจดเบอร์นี้ก่อนตามรีบจดเพื่อน
ไม่ต้องรีบ
ผ่านไป
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
087
1111
เฮ้ย
10
217
9 8 7
เดี๋ยวมึงค่อยโทรหากูนะ
4 3 2 1 0
ไม่ได้บอกนะพี่กูว่ามันมีความกดดันด้วย
กูถึงได้บอกไงว่ามันกดดัน1 กับ 3นะจะเป็น
ตอนนี้ยังไม่มีใครโทรมาเลย
เปิดเลย
ใครเดินสาย
รอนะรอมาแล้วเว้ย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 
มึงใช่ไหม
อย่าเพิ่งเปิดโฟนนะ
โทรครับอ๋อใครให้โทรนะครับอ๋อโทรหาใครนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
กูท้อใจตั้งแต่กูเห็น3ตัวสุดท้าย
คนที่หนึ่งผ่านไป คนที่สองรอดนะครับ
กูมอยว่าเยี่ยมอนเบิร์ด
รอนะฮะสายที่สอง สายที่สองนี่คือรอดนะเว้ย มาแล้วมาแล้ว
ฮัลโหลครับ
อย่ารู้อนาคต
ใครครับเนี่ยใครโทรมานะครับ
ฮัลโหล หนูขอบใจมากจ้ะพี่รอดจ้ะ เก่งมาก
อย่างน้อยกูก็ไม่โดนคนเดียว
คนที่สามคือโดนนะ
รอลุ้นครับ
กูว่าไอ้แตม
ปิดไว้ปิดไว้
เอาจริงว่ากูกลัวว่าพวกมึงอ่ะสองคนอ่ะแม่งจดเบอร์ผิด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
บอลหน่อยเฮ้ยอย่าบังอย่าบัง
ที่ขับเวสป้าสีแดงหรือเปล่า ใครให้โทรมานะครับ
โอเคมาได้ผู้ชนะแล้วก็ผู้แพ้เรียบร้อยแล้วนะครับผมไอ้ว่ารอดว่ะวันนี้ EP นี้รอด
กูบอกเลยว่าวันเนี้ยกูไม่โดนแน่นอนกูไม่โดนแน่นอน
เราจะมีระหว่างอาหารเม็ดแล้วก็เปียกนะ
อาหารมาหน่อยไหม
อาหารหมานะครับถ้าเข้ามาเนี่ยจะเห็นทันทีเลยว่ายี่ห้ออะไร
ตอนนี้ยังไม่มีสปอนเซอร์นะครับ ถ้าผู้ใหญ่ใจดีคนไหนอยากเข้าเป็นสปอนเซอร์ให้กับพวกเรานะครับ ก็ยินดี
โอ้โห ลูกเต๋ากินหมดเหรอ
ไม่หมด กิน
สองคำสามคำ
มาถึงช่วงบทลงโทษ
กู
มาจ่อยจ่อยจ่อย
พวกแค่หน้าตากูว่าอันเนี้ยดูน่ากิน แต่ถ้าเรื่องกินอ่ะเหี้ยทั้งคู่
ตอนนี้เรามาหาคนที่จะโดนกินอาหารเปียกกับอาหารเม็ดก่อน
ชนะกินอาหารในนี้แล้วกันอาหารเปียกแพ้กินอาหารเม็ดหนึ่งสองสาม
โอ้ย มึงเลือกเอง
แต่ไหนกูโดนแล้วกูใจอ่ะมึงกินเท่าที่มึงไหวอ่ะ
ไอ้สามคำหนึ่งมึงคำหนึ่งสามคำหนึ่งมึง
เออมา
ให้สาวกินก่อน
หนึ่งสองสาม
ยังไม่ได้กินเลย ยังไม่ได้กินเลย
สนุกก็พอ
มอนเดมอนมึงยุ่งเหรอ
หนึ่งสองสาม เฮ้ยกลืนกลืนกลืน
คนเราจะมีคืนหนึ่งเลยนะคืนหนึ่ง
กลืน เฮ้ย
เอ้ยน้ำมา
น้ำมาว่ะ
เฮ้ยทำให้
เฮ้ย เตรียมถุงให้น้ำ
เด็กมันดูทำให้เด็กมันดูทำให้เด็กมันดู
แดกเป็นซูชิเลยเหี้ย
เฮ้ยทำให้เด็กมันดูดูกล้องนี้กลืน เฮ้ยรีบอยากลองว่ะรีบอยากลอง
ไอ้เนี่ย อาหารเม็ดก็จะอ้วกอาหารเปียกก็อ้วกวันนี้นะฮะเราก็มีทีมงานคนใหม่ที่เข้ามา
รับน้อง
รับน้องหน่อยแล้วกันเนาะ มา
ผมป้อนให้เพื่อน
แนะนำตัวหน่อยฮะ
ครับชื่อพีทครับ
นามสกุล
น้อยหมอครับ
เฮ้ย
พีทเกียนออเดย์ นามสกุลน้อยหมอกูไล่ออกกูไล่ออกกูไล่ออก
หนึ่งสองสามวับ เฮ้ย กินไป
มันใจแล้วเยี่ยมเลยนี่หน้านิ่งนี่
เฮ้ยคนจริง
ขอน้ำเลย
มาครับวันนี้ก็รับชมความสนุกความเกรียนของพวกเราไป ใจเย็นใจเย็นยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม
และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน
และอย่าลืมกด unfollow
ไอ้สัตว์เป็นลายพบกับพวกเราใหม่ EP หน้านะครับ พวกเราจะทำอะไรก็ติดตามกันด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe นะครับ